อนุญาตเรียนเชิญนะครับงานจากอโยธยาสู่กาแล็กซี่นะครับเรามีตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 15 นี้ 3 วันเท่านั้นนะครับเราจะได้เห็นบรรยากาศปลาสวยงามที่มีสีสันหลากหลาย แล้วก็ปลากัดพื้นบ้านนะครับตลอดจนบอนสีด้วยแล้วก็ขอเรียนเชิญ แล้วก็ขอบคุณพี่น้องนะครับผู้ที่เพาะเลี้ยงปลากัดสวยงามปลากัดพื้นบ้านบอนสีนะครับที่ได้ร่วมส่งในการเข้าประกวดกันในวันนี้ด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยอยากจะบอกว่ามีไฮไลท์สำคัญก็คือพรุ่งนี้จะเป็นการตัดสินปลากัดสวยงามนะครับมีการชิงรางวัล best หางสั้น best หางยาวนะครับแล้วก็ปลากัดที่สีสันคล้ายธงชาตินะครับแล้วก็ในวันที่ 14 นะครับก็จะมี การชิงชัยนะครับการลงสมัครในเรื่องของปลากัดพื้นบ้านหรือปลากัดป่าแล้วก็จะมีการตัดสินกันในวันที่ 15 นะครับจะมีปลากัดพื้นบ้านแล้วก็บอนสีในวันที่ 15 นะครับก็อยากขอเรียนเชิญอยุธยาซิตี้พาร์คนะครับซึ่งห่างจากกรุงเทพไม่เกิน 1 ชั่วโมงนะครับก็ขอเรียนเชิญแล้วก็ฝากไว้ครับ
ขอขอบคุณอยุธยาซิตี้พาร์คโดยท่านดร.สมพล รัชตพิมลชัยที่ได้ให้การสนับสนุนณครั้งนี้ครับผม